หวัดดี ต่อยได้ผมด้วย วันนี้เรามาอยู่นั้นที่ Terminal Twenty One โคราชนะ ก็ตามที่เห็นตามคลิปนะ นี้มีไวรัลกระแสใน ไอ จี นะทุกคนที่ จะเอาไอติมวานิลาใส่ในราเมงต้มยำวันนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันจะอร่อยกันไหมนะทุกคน เราก็เลยมาทำคลิปกันนะ อ่า นี่ผมได้สั่งราเมงต้มยำมาแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปซื้อไอติมก่อน ก็เอามาถึงนะครับทุกคน ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ไอติม กับน้ำต้มยำมาแล้วราเมงต้มยำ เอาละเราจะมาลองกันว่ามันจะอร่อยไหมนะ เรามาลองดีกว่าว่าจะอร่อยไหมนะทุกคน ไปเลย
Holy, look at all this damage!
โอ้โห เต็มเต็มนะครับ
อืม
อ้าวลองให้เฟยลองชิมดูก่อน
เดี๋ยว ก็เราจะมาลองกินกันเลยนะครับว่าไอติมใส่ ต้มยำเราจะอร่อยกันไหมนะทุกคนมา
เอาดูเลยดูเลย
นี่เราชิมน้ำก่อน จะกินได้หรอ
ลองดูสิ
จะกินได้หรอ
อันนี้น้ำใส่ไอติม เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
มันหวานหวานอ่ะ
เขาบอกว่าให้เอาไอติมขึ้นลองมาลองชิมดูดิ
เฮ้ย ไอติมขึ้นมาลองชิมใช่ไหม
ดึงถ้วยเออเอาลองดูดิ
ดูสภาพไอติม
เออ
ทุกคน อ่ะ
ขำมาก
มา
เป็นไง นี่นี่น้ำราเมงก็เป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ย มันไม่แย่นะทุกคน
เออเออ
มันอร่อยนะเฮ้ย
เออ
อ่ะชิมต่อ
เออนี่
มา กินกันเลย
อ่ะเอาให้พี่เฟยเป็นหน่วยกล้าตายนะครับ กินเลยนะครับ
อ่ะผมใส่ราเมงไอ้นี่ไอติมเยอะๆด้วยเอาเลย
เป็นไงบ้างลูก ไหนแม่ ตากล้องลองชิมน้ำดูดิ น้ำมันเป็นยังไง นี่นี่น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นขาวๆแล้วก็มีไอติม
รสชาติหวานๆนะทุกคน
มันก็จะเข้มข้นขึ้น
ใช่
น้องเฟรนอยากลองชิมดู
เหมือนใส่กะทิอ่ะทุกคน
อ่ะ นี่นี่นี่น้องเฟรนลองชิมดู ก็กินได้นะ เหมือนเหมือนต้มยำน้ำข้นเนาะ
อ่ะ
แต่รสชาติก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้แย่จัดนะครับ
ไม่ได้แย่นะทุกคน นี่
เดี๋ยววันนี้เราก็เออ
ลองเอาไปกินได้
ไปปิดคลิปไปแล้วนะใครอยากลองก็ลองไปทำดู
มา อร่อยนะทุกคนจริงๆมันเหมือนใส่กะทิเพิ่มนะหวานๆครีมๆ
เออ เออ เออ
นะก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืม กดไลค์กับผมแรงๆทีด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ